เปลี่ยนให้ความสุขมาอยู่ในมือคุณได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับ iButterfly อิสรภาพใหม่ของสิทธิพิเศษยุคดิจิทัล แค่ดาวน์โหลด จับ Butterfly แล้วแลกรับความสุข ถ้าสมาร์ทโฟนคุณพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เข้าไปที่ App Store สำหรับ iPhone ที่ Google Play และ Samsung App สำหรับ Android พิมพ์ iButterfly เพื่อค้นหา เจอแล้วดาวน์โหลด ไอคอนของ iButterfly Application จะปรากฏขึ้น ตอนนี้ความสุขขยับเข้ามาใกล้ ๆ แล้ว กดที่ไอคอนเลย เริ่มต้นให้กดที่ Map คุณสามารถค้นหา Butterfly ได้จากพิกัดที่แสดงในแผนที่ หรือเลือกกดที่ News Tab ด้านบน เพื่อดูสิทธิพิเศษใหม่ล่าสุด ไปณจุดที่มี Butterfly บินอยู่บนแผนที่ เข้าสู่โหมด Catch จากแถบด้านล่าง ใช้สมาร์ทโฟนของคุณส่องหา Butterfly รอบๆตัวคุณ เมื่อเจอ Butterfly ก็แค่เล็งตัวที่คุณต้องการ ใช้สมาร์ทโฟนของคุณเป็นเหมือนสวิงจับแมลงแล้วจับมัน ตอนนี้ Butterfly ได้มาอยู่ในคอลเลกชันของคุณแล้ว รอแค่คุณจะไปแลกรับความสุขเท่านั้น วิธีรับความสุขก็แสนง่าย ไปที่ร้านค้าที่ให้สิทธิพิเศษผ่าน iButterfly แสดง Butterfly ที่คุณจับได้ให้พนักงาน แค่นี้ความสุขสุดพิเศษก็จะมาอยู่ในมือคุณ หยิบสมาร์ทโฟนของคุณ ดาวน์โหลด จับ Butterfly และไปรับความสุขได้แบบไม่รู้จบกันเลย iButterfly คว้าความสุขได้ทุกที่